ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมา ทดลองนะครับ การขยายกิ่งมะนาวโดยวิธีควบแน่นนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ ที่เราเอามาก็คือ เป็นแก้วนะครับ เห็นไหมครับเป็นแก้วแบบนี้นะครับ เป็นขวด แก้ว ที่เราดื่มน้ำหวานนะครับ แล้วก็ถุงนะครับ เป็นถุง จะเป็นถุงนะครับ อุปกรณ์เราแล้วก็กิ่งพันธุ์นะครับมันกิ่งพันธุ์ เราได้3อย่างนี้นะครับ เราก็จะมาเอาเหล็กนำก่อนเนาะ เจาะรูนำก่อนนะครับนำแล้ว แล้วเราก็จะเอา นำ วัสดุเราลองใช้เป็นขุยมะพร้าวก่อนนะครับ เราจะลองทดสอบเป็นขุยมะพร้าวดูว่ามันจะติดไหม เดี๋ยวผลจะเป็นยังไงแอดมินจะมาดูให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ลองทำไปก่อน เป็นการทดลองนะครับ
การ์ตูนมาเล่นกับพี่ไหม
แล้วก็รัดด้วยหนังยางครับรัดด้วยหนังยาง
เล่นน้ำ เล่นน้ำไหม เล่นน้ำเล่นตรงนี้ไง
รัดด้วยหนังยาง
จำไว้
แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บไว้สัก
ให้ข้าวโพด
15 วันนะครับ แล้วก็ดูว่ามันจะติดไหมรากเดินไหมนะครับ แต่ถ้ามันเดินหรือไม่เดินเนี่ยติดหรือไม่ติด เดี๋ยวทางแอดมินจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับผมครับ ก็ สวัสดีครับ กลับไปพร้อมกับเด็กๆ